รถพิเศษนำเที่ยวขบวน 921 มาจอดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ แล้วจะนำขบวนไปจอดพักไว้ที่สถานีแก่งเสือเต้นนะครับ
ท่านที่ยืนชิดติดขอบชานชาลามากเกินไปนะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวนะครับในเที่ยวนี้นะครับจะนำขบวนรถไปจอดพักที่สถานีแก่งเสือเต้นนะครับ และขากลับเข้าสถานีกรุงเทพนะครับขบวนรถจะถอยขบวนนะครับลงมาเทียบนะครับและจะออกจากที่รถเขื่อนป่าสักนะครับขณะนี้เวลา 15:30 น.นะครับ
ตอนวิ่งไป ขบวน 921 ตอนวิ่งไปสถานีแก่งเสือเต้น วิ่งเดินหน้าไปนะครับเดี๋ยวรอดูตอนขากลับมาครับ จะกลับมาแบบถอยหลังมายาวๆแล้วครับ ถอยหลังยาวๆมาร่วมๆ3 กิโลนะครับ เนื่องจากว่าจอดที่ป้ายหยุด รถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จอดไม่ได้นะครับเพราะว่าที่ป้ายนี้มี รางรถไฟแค่รางเดียวนะครับ ซึ่งจะเป็นการกีดขวางขบวนโดยสารขบวนอื่นครับ ต้องไปจอดไว้ที่สถานีแก่งเสือเต้นแล้วก็จะถอยกลับมาครับ
ถอยลงมาเทียบณที่ชานชาลาที่รถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ และขบวนรถนำเที่ยวนะครับจะออกจากที่รถเขื่อนป่าสักเวลา 15:30 น.นะครับท่านที่ยืนชิดติดขอบชานชาลามากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ ท่านที่ยืนชิดติดขอบชานชาลามากเกินไปนะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ ท่านที่ยืนชิดติดขอบชานชาลามากเกินไปนะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ
ถอยเข้ามาเทียบชานชาลาที่ป้ายหยุดรถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ จะมารับส่งมารับผู้โดยสารมารับนักท่องเที่ยว จะออกจากป้ายหยุดรถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็นขบวน
ยืนชิดติดขอบชานชาลามากเกินไปนะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับขณะนี้นะครับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขากลับเข้าสถานีกรุงเทพนำขบวนรถนะครับถอยลงมาเทียบชานชาลาที่รถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ
พิเศษนำเที่ยวขบวน 926 นะครับ ออกในเวลา 15.30 น. ถอยกันมายาวๆเลยครับถอยมาจาก สถานีแก่งเสือเต้น ระยะทางการถอยก็ ร่วมๆ3 กิโลกว่านู่นนะครับ
อยู่ที่จุดขอบชานชาลามากเกินไปนะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ
ตอนมาจากกรุงเทพจะเป็นขบวนพิเศษนำเที่ยว
โปรดรอให้ขบวนรถหยุดนิ่งก่อนนะครับ
921 ขากลับจะเป็นเปลี่ยนรหัสใหม่เป็น
โปรดรอให้ขบวนรถหยุดนิ่งก่อนนะครับ
ขบวนพิเศษนำเที่ยว 926 นะครับ ขากลับไปที่กรุงเทพหัวลำโพง
โปรดทราบนะครับขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ชานชาลาที่รถเขื่อนป่าสักอยู่ณขณะนี้คือขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขากลับเข้าสถานีกรุงเทพขบวนรถที่ 926 จอดจากที่รถเขื่อนป่าสักเวลา 15:30 น.นะครับโปรดทราบครับขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ณที่รถเขื่อนป่าสักแห่งนี้นะครับ คือขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขากลับเข้าสถานีกรุงเทพขบวนรถที่ 926 จะออกจากที่รถเขื่อนป่าสักเวลา 15:30 น.นะครับ